ก็สิได้เมือบ้านก่อนเนาะพี่น้อง ซุมนี้ก็ ก็สิบ่ได้เมือ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อาหารเที่ยงของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูแกงไข่กับส้มตำค่ะ อันนี้ก็คือนำพริกนะคะไปตำแล้วก็เอาไปลงในหม้อเดือดได้เลยค่ะ แล้วก็มีไข่ที่เราตีไว้ค่ะ เราก็เอาลงไปเลย ไข่นี้เราจะปรุงรสหรือไม่ปรุงรสก็ได้นะคะ นี่เห็นไหม นี่คือเป็นแกงไข่ของเราเอง และหลังจากนั้นนะคะ พอหม้อเดือดนะ เราก็จะเอาใบแมงลักแล้วก็ต้นหอมลงไปค่ะ โอ้ฟูเดือดๆเลยนะคะ นี่แล้วก็คนๆๆ การปรุงรสชาตินะคะ ลืมบอกไปว่าเราใส่แค่ผงชูรสแล้วก็เกลือ ตบท้ายด้วยน้ำปลาให้มีกลิ่นน้ำปลาหอมหอมน้ำปลานิดนึงนะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะของเรา นี่เราเรียกว่าแกงไข่ค่ะ เพื่อนๆสามารถเอาไปทำตามได้เลยนะคะ เราไม่รู้ว่าแถวบ้านคนอื่นจะทำไหม แต่อันนี้คือบ้านเราแกงไข่ทำแบบนี้ค่ะ แต่ก็จะมีแกงไข่แบบว่า ที่เป็นเอาไข่ไปทอดแล้วมาแกงใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือเราไม่ได้เอาไข่ไปทอด แต่เราตีไข่แล้วลงไปเลยนะคะ กับน้ำเดือดๆ หลังจากนั้นเราก็จะมาตำส้มตำค่ะ ส้มตำวันนี้เราจะไม่ตำเผ็ดมากนะคะ เพราะว่าคุณแม่จะกินด้วย คุณแม่ขอให้ใส่พริกแค่3เม็ดค่ะ เพราะว่าคุณแม่กินเผ็ดไม่ค่อยได้แล้ว ส้มตำของเราวันนี้นะคะ ก็ตำตามปกติเลยค่ะทุกคน ใส่มะเขือเทศ มะนาว น้ำปลาร้า ผงนัวนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ แต่ว่าใส่น้ำตาลทรายได้ ใส่น้ำตาลปี๊บได้ น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลมะพร้าวเราไม่แน่ใจว่าอันเดียวกันปะ แต่ก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวของเรารู้สึกว่ามันนัวกว่า แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ใส่น้ำตาลทรายได้ค่ะ อาหารตอนเที่ยงของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ เพราะว่าตอนเที่ยงก็อยากกินส้มตำ แต่ก็อยากจะซดน้ำร้อนๆแกงไข่ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ เมนูที่แบบว่าไม่เคยลองกินลองทำดูนะคะ แกงไข่กินแล้วแบบว่าทุกคนจะอาจจะติดใจก็ได้ค่ะ หลายๆคนอาจจะชอบ หลายๆคนอาจจะไม่ชอบค่ะ ปรุงง่ายๆนะคะ มีแค่ไข่แล้วก็ผัก ใบแมงลัก ต้นหอม แล้วก็ผงชูรส แล้วก็เกลือ แค่นั้นก็ได้แล้วค่ะ แต่ถ้าใครอยากใส่น้ำปลาเหมือนเราก็ได้ค่ะ แต่สำหรับเรารู้สึกว่าใส่น้ำปลาให้มันหอมขึ้นมาอีกนิดนึง ก็โอเคแล้วค่ะ สำหรับเที่ยงนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อย่าลืมทานข้าวให้อร่อย ไม่มีเมนูคิดเมนูไม่ออกสามารถมาดูได้ที่ช่องเรา พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ